ค่ะศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งสหรัฐหรือ CDC ได้เผยว่าสหรัฐอยู่บนเส้นทางที่ใกล้ผ่านวิกฤตโควิด-19 แล้ว หลังจากยอดติดเชื้อรายสัปดาห์ทำสถิติต่ำสุด นับตั้งแต่โควิดระบาดในสหรัฐเมื่อปีที่แล้วนะคะ
We are not out of the woods yet, but we could be very close. All of us are getting fully vaccinated and continuing our prevention efforts can help us turn the corner on the pandemic as early as July
แพทย์หญิงโรเชล วาเลนสกี้ ผู้อำนวยการ CDC ได้เปิดเผยในวัน อังคารว่า สหรัฐอยู่ใน สถานการณ์ที่มีความ หวังว่าใกล้ผ่าน พ้นวิกฤต แต่ยัง ต้องไม่ประมาท
and set us forward on a path toward a more
อยู่นะคะจากที่ที่ปรึกษาระดับสูงประจำทำเนียบขาวได้ให้
decline in cases by July 2021,
ข้อมูลในวันอังคารว่ายอดผู้ติดเชื้อ ราย ใหม่ทั้ง 50 รัฐใน
and an even faster decline if more people get vaccinated sooner.
อเมริกาปรับตัวลดลงทั้งหมดเป็นครั้งแรกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ คะ
The results
ส่วนประเด็นการแจกจ่ายวัคซีนผอ. CDC เพิ่มเติมว่าในระหว่างที่อัตราการฉีดวัคซีนของชาวอเมริกันชะลอตัวลงเล็กน้อยที่เฉลี่ย 1.5 ล้านถึง 2 ล้านคนต่อวัน ขณะที่ตอนนี้ 60% ของชาวอเมริกันในวัย 18 ปีขึ้นไปได้รับวัคซีนโควิดอย่างน้อย 1 โดสที่น่าสนใจคือในระยะไม่ถึง 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาที่สำนักงานอาหารและยาสหรัฐหรือ FDA อนุมัติการใช้วัคซีนโควิดของไฟเซอร์และ BioNTech กับเด็กอายุ 12 ปีขึ้นไปพบว่ามีประชากรกลุ่มนี้เข้ารับวัคซีนโควิดมากกว่า 600,000 คนแล้วนะคะ ทั้งนี้ CDC อยู่ระหว่างการเตรียมแผนคำแนะนำให้เด็กในอเมริกากลับเข้าไปเรียนในโรงเรียนตามปกติภายในปีนี้รวมถึงการเข้าร่วมค่ายฤดูร้อนในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าด้วยแต่ขึ้นอยู่กับอัตราการฉีดวัคซีนของเด็กในระยะ 2-3 เดือนต่อจากนี้ค่ะแพทย์หญิงวา เลนสกี้
Progress we have made and could set us back.
ย้ำว่าทั้งหมด นี้เป็นสัญญาณที่ดีว่าสหรัฐอาจบรรลุเป้าหมายใหม่ของประธานาธิบดีโจไบ เดน
As I look at this report, I'm encouraged and hopeful by the positive impact of our rapid rollout of vaccination in the United States,
ที่ ตั้งเป้าแจกจ่ายวัคซีนให้ประชากร 70% ของประเทศได้ ภายใน วันชาติอเมริกัน 4 กรกฎาคม นี้นะคะ
and look forward to reaching President Biden's next target of 70% of adult Americans with at least one shot by July 4th, and then followed in turn by the second shot.
ในระหว่าง การแถลงข่าว
In other words, two doses of an mRNA
ประจำวันถึง สถานการณ์โควิดที่ทำเนียบขาวนายแพทย์แอนโทนีฟาวชีผู้อำนวยการสถาบันโรค
gave antibody titers up to 20 times more
ภูมิแพ้และโรคติดเชื้อ แห่งชาติได้ให้ความเชื่อมั่นกับชาวอเมริกันเรื่องประสิทธิผลของวัคซีนอีกครั้งด้วยการหยิบยกการศึกษาล่าสุด
than when you recover from an actual infection. So that's one interesting and important concept.
ที่ระบุว่าวัคซีนโควิดที่อนุมัติการ
We need to get vaccinated because vaccines are highly efficacious.
ใช้ในอเมริกาในปัจจุบันนี้ มี ประสิทธิผลต่อไวรัสกลายพันธุ์ชนิดต่างๆซึ่งรวมถึงไวรัสกลายพันธุ์ที่พบครั้งแรกใน
They are better than the traditional response you get from natural infection.
อินเดียด้วยนะคะ
We live in a large country, heterogeneous, and you're going to have different rates of vaccination, different levels of infection. But if you are in a particular community, a town, a city,
ข้อมูลล่าสุดจากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ณบ่ายวันอังคารระบุว่าสหรัฐมีผู้ติดเชื้อสะสม 32 ล้าน9แสนคน เสียชีวิตราว 587,000 คนค่ะ ไปที่สรุปสถานการณ์โควิดทั่วโลกนะคะ ยอดติดเชื้อโควิดในอินเดียทะลุ 25 ล้านรายในวันอังคาร ซ้ำยังเจอพิษไซโคลนถล่มทางตะวันตกของประเทศนะคะ สะเทือนแผนสกัดการระบาดระลอก 2ตามรายงานของรอยเตอร์นะคะ ทางการรัฐคุชราแจกจ่ายหน้ากากอนามัยและอุปกรณ์ตรวจหาเชื้อโควิดกว่า 200,000 ชิ้นให้กับประชาชนที่อพยพจากชายฝั่งก่อนไซโคลนถล่มในวันจันทร์ ซึ่งพวกเขาต้องมาอยู่ยังศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยพิบัติเป็นการชั่วคราว ขณะที่ไซโคลนที่พัดถล่มอินเดียในวันจันทร์ฆ่าชีวิตอย่างน้อย 29 รายแล้วนะคะ มีรายงานไฟฟ้าดับตามโรงพยาบาลในพื้นที่ ซึ่งกระทบกับการรักษาผู้ป่วยโควิดที่ล้นมือด้วยนะคะ รัฐคุชราตที่เป็นบ้านเกิดของนายกรัฐมนตรีอินเดียเป็นหนึ่งในพื้นที่การระบาดหนักของโควิดระลอก 2 ในอินเดีย ซึ่งตอนนี้ยอดติดเชื้อพุ่งสูง 30% ตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมนะคะ โดยตอนนี้อินเดียตามหลังสหรัฐในแง่ยอดติดเชื้อสะสมนะคะ ทะลุ 25 ล้านราย ตามข้อมูลของสาธารณสุขอินเดียในวันอังคาร มีผู้ติดเชื้อใหม่ 263,000 ราย และเสียชีวิตทำสถิติใหม่ 4,329 คนนะคะ ทำให้ยอดเสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 278,000 รายแล้ว ล่าสุดทางการอินเดียระบุว่าตอนนี้ 98% ของประชากรอินเดียราว 1,300 ล้านคน เป็นกลุ่มต้องสงสัยว่าติดเชื้อโควิดแล้วนะคะ ซ้ำยังต้องระงับการแจกจ่ายวัคซีนให้กับประชาชนในหลายพื้นที่ไปจนถึงวันพุธนี้ เนื่องจากไซโคลนถล่มด้วยค่ะ จากอินเดียไปที่อังกฤษนะคะ นายกรัฐมนตรีบอริส จอนสันได้กล่าวในวันอังคารว่ายังไม่มีหลักฐานบ่งชี้ชัดว่าไวรัสกลายพันธุ์ที่พบในอินเดียเป็นครั้งแรกนั้น จะมีผลต่อการผ่อนคลายมาตรการควบคุมการระบาดของโควิดในอังกฤษได้ หลังจากมีรายงานผู้ติดเชื้อโควิดกลายพันธุ์จากอินเดีย ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศและบางส่วนในกรุงลอนดอนเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้อังกฤษเข้าสู่ขั้น 3 จาก 4 ขั้นตอนของแผนการผ่อนคลายมาตรการควบคุมการระบาดของโควิด ซึ่งสามารถกลับมาเปิดผับบาร์และร้านอาหารให้ลูกค้าทานในร้านได้นะคะ และเตรียมขยับเข้าสู่ขั้น 4 ในวันที่ 21 มิถุนายนนี้ ซึ่งจะปลดล็อกทุกมาตรการออกไปทั้งหมดนะคะ แต่ทางนายกรัฐมนตรีอังกฤษได้ขอให้ประชาชนระมัดระวัง และรัฐบาลจะมีแผนการเกี่ยวกับการรับมือไวรัสกลายพันธุ์เพิ่มเติมในสัปดาห์นี้ค่ะ และปิดท้ายกันที่เม็กซิโกนะคะ ตั้งเป้าแจกจ่ายวัคซีนโควิดให้กับประชาชนอย่างน้อย 1 โดส ภายในเดือนตุลาคมนี้ก่อนหน้าหนาวรุนแรงจะมาเยือนนะคะ โดยประธานาธิบดีเม็กซิโกกล่าวในวันอังคารนะคะว่าภายในเดือนตุลาคมนี้ชาวเม็กซิกันทั่วประเทศจะต้องได้วัคซีนอย่างน้อย 1 โดส จากที่ตอนนี้รัฐบาลแจกจ่ายวัคซีนให้ประชาชนไปเกือบ 24 ล้านโดส จากประชากรราว 126 ล้านคนทั่วประเทศนะคะแต่เมื่อพูดถึงปริมาณวัคซีนต่อประชากรค่ะ เมื่อเดือนก่อนเม็กซิโกระบุว่าจะได้วัคซีนจาก แอสตราเซเนกา เพิ่มอีก 5 ล้านโดส เพิ่มจากที่สหรัฐบริจาคมา 2 ล้าน7แสนโดสก่อนหน้านี้นะคะ ขณะที่ในวันอังคารทางรัฐมนตรีต่างประเทศเม็กซิโกได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าเม็กซิโกจะได้รับวัคซีนเพิ่มอีก 38 ล้านโดส ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมจนถึง 4 กรกฎาคมนี้นะคะ และอาจเตรียมผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิดตามแนวพรมแดนกับสหรัฐในวันที่ 22 มิถุนายนนี้ค่ะ